เขายังต้องการมีรัฐบาลฝั่งจารีตอยู่ แล้วใครจะเป็นผู้นำมันก็จะเป็นการช่วงชิงการนำระหว่างพรรคน้ำเงินกับพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะฮะอาจารย์ไม่อยากได้พรรคแดงเพราะเขาขโมยสีแดงไป <laughs> นะก็คือยังไงพรรคประชาชนก็ไม่สามารถมาเป็นผู้นำของรัฐบาลผสมได้ แต่พรรคภูมิใจไทยจะทะยานขึ้นมาแทนที่พรรคเพื่อไทยได้ดังนั้นนี่จึงเป็นความขัดแย้งภายในของพวกเขากันเองแล้วน่าจะลำบากสำหรับศาลรัฐธรรมนูญและก็องค์กรอิสระเพราะว่ามันเป็นความขัดแย้งของในคณะเดียวกันอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจการตัดสินขององค์กรอิสระและศาลเนี่ยจะจัดการกับพรรคไหนภูมิใจไทยก็เรื่องสวก็เป็นเรื่องที่คนจับตามองสำคัญมากกับพรรคเพื่อไทยก็มีเหตุผลอยู่นะว่ามีคนไม่ชอบพรรคเพื่อไทยมากแล้วก็รัฐบาลทำผิดพลาดนะไม่ทันการแล้วแล้วก็แพ้เกมของเขมรอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าไปมาก็น่าจะเลี้ยงไว้ทั้งสองพรรคนั่นแหละนะเพราะว่าถ้าฆ่าให้ตายเนี่ยพรรคใดพรรคหนึ่งเขาก็จะลำบากจะควบคุมยาก